อันนี้นะครับสวัสดีทานผู้ชมนะครับผมช่างโต้งนะครับตัวนี้เป็นวินเลนนะลูกค้ามาให้ซ่อมนะนยฮะก็เบื้องต้นเนี่ยเราเจอละน,นะฮะนี่นี่แกะหมดแล้วน,นะครับแกะหมดแล้วน,นี่เจอตัวนี้นะครับเป็นตัวเนี้ยน,นี่เราแกะไม่บอดออกมานะนี่นะฮะอันนี้คือชัดมากเลยตรงนี้นะฮะตรงเนี้ยมันไหม เนีตัวนี้นี่ยเนี่ยสามขาเนี่ยตรงคิวสามเนี่ยมีรอยไหม้แบบหลังทะลุเลยนะครับนี่นะฮะแต่ว่าประเด็นคือปัญหาคือส่วนตัวผมเนะี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มิเตอร์นะผมว่าคือสาเหตุที่ตัวนี้ไหม้เนี่ยคือต้องมีตัวอื่นที่ช็อตอยู่ขนะ้างในนี้นะครับซึ่งตัวนี้ไอตัวนี้เองมันก็เสียเพราะว่ามันช็อตไหม้ไปแล้วนะครับตัวนี้เหมือนจะเป็นตัว จ่ายไฟด้วยนะครับจ่ายไฟจากแบตเตอรี่ไปเลี้ยงวงจรเนาะอันนี้ผมยังไม่ได้วัดจริงจังนะที่ผมเดาเอานะฮะจะต้องมีตัวอื่นที่ช็อตมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราลองไล่เช็คดูก่อนนะฮะว่าจะไปจบที่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวเรามิเตอร์ดูนะฮะลองดูมิเตอร์ดูก่อนเบื้องต้นเทียบกับกาวนะครับปกติหวัวเทยบกับกาวครับง่าย นี่ไงช็อตเดี๋ยวจะลองลองไล่เช็คดูนะครับปลายทางช็อตด้วยเดีย๋ยวลองดูก่อนอ่ะนะครับได้เฉยนะครับผมตอนแรกผมก็ผมก็ไม่หวังอะไรเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยตัววินเลนเนี่ยผมยังมีอะไหล่น้อยนะครับยังมีอะไหล่ไม่ในมือไม่ไม่เยอะไอซผมยังไม่ครบทุกเบอร์เนาะ <笑><笑>ผมก็เลยเออไปเจอไอซีมันช็อตอยู่นะครับสองสามตัวนะครับซึ่งผมก็ว่าผมไม่มั่นใจาแล้วว่าผมไม่น่าจะซ่อมได้แล้วแหละเพราะว่ามันเอ่อมันตัวนี้ผมยังมีอะไรอยู่ในมือน้อยนะครับผมก็เลยเออ่ดูตัวเสียเจอสองสามตัวจุดเสียเนาะนะฮะก็เลยเอา้าไปดูเบอร์มันนะครับมันมีอยู่ในเอเบอร์ตันนะนะฮะอยู่ในเนี่ยลำโพงม,มาแชลตัวเอเบอร์ตันนะครับซึ่งเอเบอร์ตันเนี่ยผมมีบอร์ดเยอะนะฮะเออผมก็เลย เอาเอาเบอร์ที่มันตรงกันนะฮะเอาเบอร์เดียวกันเนะี่ยมันน่าจะเป็นอะไรแท้เนะี่ยเพราะว่ามันเป็นเอามาจากบอร์ดของเอเบอร์ตันไงแต่ว่าเบอร์มันตรงกับเออ่ตัววินเลย์นะฮะเหมือนเขาใช้อะไรด้วยกันอะไรเงี้ยนะฮะเอา้าตอนนี้คือเปิดติดนะฮะเนี่ยชาร์จได้แล้วชาร์จเข้าแล้วอ่ะเนี่ยกระแสชาร์จมาแล้วอ่ะเนี่ยฮะหลังจากที่เปิดไม่ติดเลยนะครับแบบเปิดไม่ติดไม่คือไม่ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะเออโอเคก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองชาร์จดูก่อนลองดูสักพักก่อนรอให้แบตมันเพิ่มตอนนนีีี้่าจะมสักขด นะฮะชาร์จไปเรื่อยๆก่อนนะฮะถ้ามันแบบใกล้จะสามขีดหรือใกล้จะเต็มเนี่ยแล้วมันน่าจะใช้งานได้แล้วแหละเพราะมันเปิดได้แล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีหนึง่งโอเคครับผมนะฮะจากที่เมื่อกี้ผมลองชาร์จแล้วนะฮะได้เพิ่มมาเป็นสามขีดแล้วนะฮะก็ตามเป้าเพราะว่าเดี๋ยวลองประกอบดีกว่ารอไม่ไหวแล้วลุ้นๆน,นะฮะรอไม่ไหวแล้วนะฮะอยากรู้ว่ามันจะได้ไหมพวกเนี้ย <laughs> คืออะไรเนี่ยผมมาจากตัวเอเบอร์ตันเลยนะไอซีอ่ะมันตรงอะ่ะมันเบอร์เบอร์มันตรงนะฮะผมก็เลยเอามาลองเออจบอะ่ะแต่อีตัวสามขานี่ยก็เสียนะครับแล้วก็มันจะมีไอซีข้างในช็อตอีกนะฮะคือตัวสามขาเหมือนเป็นตัวแบบไก่ไฟไปเลี้ยงนะฮะเหมือนเป็นตัวเปิดนะฮะเป็นตัวเปิดไฟไปเลี้ยงนี่เราประกอบก่อน แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันจะมีโซมีเสียงอะไรอีกเปล่านะเพราะว่าตอนนี้เราเมื่อกี้ผมลองก็คือลองภายนอกได้แค่เปิดเปิดเบื้องต้นนะฮะเปิด,ปดลองชาร์จได้อะชาร์จได้เปิดได้ชาร์จได้เปิดได้แย่อันนี้ยังยังไม่ไขเนาะเดี๋ยวลองเสียบแบตดูก่อนดูทีละสะเต็ปทีละสะเต็ปไปนะครับเนาะอ,นนอันนี้แบตเหมือนลูกค้าก็จะเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยผมผมว่านะ ลูกค้าลองเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้แบตตัวนี้มันจะเป็นกาวเนาะแล้วมันจะล็อกอยู่เนี่ยไม่น่าใจร้อนไปรีบเปลี่ยนเลยนะฮะแบตแท้อยู่ไหนก็ไม่รู้นะฮะเสียดายของนะฮะจริงๆแล้วพวกเนี้ยอย่าเพิ่งไปสงสัยแบตนะครับเพราะว่าบุคคลทั่วไปส่วนมากจะแบบเอ้ยเปิดไม่ติดเอะแบตอะไรเงี้ยครับมันเ,เห็นไหมเอ๊ะทำไมมันติดเองอ๋อเมื่อกี้ผมอาจจะไปโดนได้ด้วยอะ อย่างนี้ปุ๊บมันก็จะแบตมันจะไม่นั่นแน่นปกติถ้าเป็นแบตแท้มันจะมีตรงนี้เป็นแถบกาวเนาะมันจะล็อกล็อกดีเลยอะ่ะปิดไม่ได้ยังไงอ๋อได้แล้ววะได้ด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวนะจะยังไงต่อล็อกลงล็อกแบต ไม่โอเคเลยจริงๆถ้ามันมีปัญหาอะไรอย่าเพิ่งไปคิดถึงแบตนะครับให้จะให้คิดถึงช่างก่อนให้คิดถึงช่างต้งก่อนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแบตมันไม่ได้เสียแล้วแล้วเราก็ไปซื้อแบตมานะฮะแล้วแล้วแบตคือแบตแบตที่ซื้อใหม่เนี่ยผมบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้คือคุณภาพมันไม่เท่ากับแบตเดิมแน่นอนนะครับผมบอกเลยผมคอนเฟิร์มเลยนะฮะ ด้วยเกียรติของลูกผู้ชายเลยนะครับคือแบตที่ที่ซื้อใหม่นอกจากว่าจะไปซื้อแบตแท้ซึ่งแบตแท้มันจะแพงแต่อันนี้ไม่ใช่แบตแท้แน่นอนนะครับคือแบตงานทั่วไปอะไรเงี้ยก็ก็ใช้ได้นะถามว่าใช้ได้ผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้นะใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าแต่ถามว่าถ้าคุณภาพมันจะเท่ากันไหมกับกับแท้อะไรเงี้ยผมว่าไม่เท่ากันแน่นอนนะครับนะฮะซึ่ง ซึ่งคือเราพอเครื่องมีปัญหาบุ๊บเราก็เออโฟกัสแบตก่อนเลยซื้อแบตมาเปลี่ยนก่อนเอออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เอาแบตเก่าอะถอดทิ้งไปนะฮะใส่แบตใหม่ทั้งที่แบตใหม่มันยังไม่ได้เสียเพราะรุ่นเนี้ยมันยังไม่แบตมันยังไม่น่าจะเสียนะครับเพราะว่ามันก็ยังใหม่อยู่อะนะ,ะฮะเมเผื่อบางเครื่องยังไม่ถึงปีอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะมันยังไม่น่าเสื่อมนะฮะเนาะน,น,นะ,ะฮะก็ไปซื้อที่นีแล้วพอเอาเหมือนแล้วของดีถอดทิ้งอะเอาของดี เอาของดีทิ้งแล้วก็เอาของที่พอใช้ได้มาใส่แทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็นะใช่ไหมผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่นี้ไหนก็ลูกค้าซื้อมาแล้วอ่ะผมก็มันเขาเปลี่ยนมาให้แล้วเขาเปลี่ยนมาแล้วนะก็ไม่เป็นไรก็แค่แค่แค,แค่ฝากบอกเพื่อนๆนั่นเองท่านที่แบบมาเจอคลิปผมอะไรเงี้ยก็ถ้ามันแบบจริงจริงมันต้องควรซื้อมาลองแหละนะฮะ จริงๆเนี่ยแต่ว่าอย่างผมเนี่ยผมก็จะเป็นช่างเนาะผมก็จะมีแบตบแบบรุ่นเนี่ยแท้ๆเลยอะไรเงี้ยผมก็จะเอาไว้เทสไว้ลองอยู่แล้วนะฮะซึ่งมันก็จะไม่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแค่กรณี pissed, ถ้ามันเสียจริงๆมันก็อาจจะมีนะผมว่ามันก็อาจจะมีนะที่แบบมันเสียอะไรเงี้ยแต่มันก็ส่วนน้อยนะครับแต่ว่าคือด้วยความที่อย่างผมเป็นช่างอยู่เนี่ยผมก็จะมีแบบสแตนบายไว้ลองเนาะไม่ต้องไปซือ้อไม่ต้องไปซื้อทุกครั้งอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะมีของผมอยู่นะฮะถ้ามุดใครมีเครื่องเสียอาการเปิดไม่ติดมาเี้ย ะะแต่ผมก็จะม,มิเตอร์วัดดูก่อนนะว่ามันแบบมันมีความเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นที่แบตอนะไรเนี้ยผมก็ถึงจะเปลี่ยนถึงจะลองเอาแบตใหม่มาเสียบนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ได้ตัวเนี้ยจบซึ่งตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าช็อตเกิดจากอะไรนะช็อตที่ไอซีข้างในเลยนะฮะใกล้บลูทูธเลยนะฮะแล้วก็ตัวสามขาก็เป็นตัวจ่ายไฟนะฮะเลี้ยงก็ช็อตเหมือนกัน เพราะว่าโหลดมันชอ็อตนะครับนาอซัพพลายมันก็ต้องชอ็อตตามโอเคเดี๋ยว okay. นะผมลองก่อนอีกสักทีอ่ะลองเปิดถ่ายด้วยกระแสชาร์จกรจะแสชาร์จแต่ชาร์จทิ้งไว้ดีกว่านี่ะระแสชาร์จก็ประมาณนี่ครับหนึ่งจุดสี่แอมป์นะครับ, M, รบมาถ่านละนะฮะแล้วก็สถานะชาร์จวิ่งต่อเนื่องนี่ก็ลองเปิดเพลงสักหน่อย ลองมือต้นแค่นี้ก่อนนะครับถ้าถ้าแบบเปิดได้ชาด้าได,ได้ได้ก็เดี๋ยวลองแบบเปิดทิ้งไว้ยาวๆเนี<ๆ>่ยมาวินเลนผ่านด้วยผ่านแบบงงๆนะครับตัวนี้ผมเพราะว่าที่จริงอะ่ะเรารู้จุดเสียแต่ว่าด้วยความที่ว่าอะไหล่ผมตุน้นตัวเนี้ยผมยังไม่ตอนเนี้ยผมยังไม่แน่นแต่ก็มีนะมีบอดอะไหล่แต่ก็ยังไม่ได้เยอะแต่ถ้าเป็นเอเปอร์ตันนะผมมีอะไหล่เยอะมากเลยนะครับก็มีพอสําหรับซ่อมได้เท่านั้นโอเค โอเคต้นแค่นี้ก่อนนะครับไปเคยังไม่ดีกว่ายังไม่มั่นใจเท่าไหร่ลองไว้ก่อนอันนี้วางไว้ก่อนก็เดี๋ยวลองเปิดิี่ไว้ชาร์จแบบยาวๆดูอาการนะครับถ้ามีปัหาอะไรก็ค่อยประกอบทีนึงก็ไม่มีอะไรแค่ใส่ขอบยางกับใส่ตัวกันจังอะไรตะแคงหน้า,าเอนต้นๆนะครับก็ปิดแล้ว ตัวนี้มาอาการก็คือชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดเนาะเมนบอร์ดช็อตนะนะฮะก็ได้ตัวช่วยเป็นอะไรจากตัวเอเบอร์ตันโอ้ไม่น่าเชื่อรุ่นนี้นะใช้ IC บางตัวใช้เบอร์เดียวกับเอเบอร์ตันนะครับโอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันถ้าจะจบแล้วแหละนะ,ะับเพราะว่ามาันกระแสชาร์จมาอะไรมาเปิดฟังได้ไ,ได้ผ่านแล้วนะ,ะับเดี๋ยวปีกเคสเทสสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ส่งงานให้ลูกค้าขอบคุณมากเลยครับเพื่อนๆที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ,บ,รบสวัสดีครับ Thank you